และนี่คือเสียงจากเราปูพระเครื่องขอส่งสารนี้ถึงเหล่าผู้กล้านามว่ากัปตัน ได้เวลาอีกครั้งแล้วที่ฤดูน้ำหลากไหลเชี่ยวกลับมาพบกันที่สามแยกวังน้ำวน การเดินทางฟันฝ่ากับกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดของแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก ผ่านสามแยกวังน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิงและอีกสามสี่สามแยกวังน้ำวนที่เหล่าผู้กล้านามว่ากัปตันและอินเนียของเรือแต่ละลำจะต้องเผชิญในช่วงปีนี้ จงตื่นขึ้นเถิดเครื่องแคมมิ่งสแกนเนียเทอร์โบคู่เทอร์โบเดี่ยว อกขุมพลังทุกกระบอกสูบหลอมรวมเป็นหนึ่งเข้ากับลำเรือ บวกผนึกกำลังกับกัปตันและผู้กล้านามว่าอินเนียของเรือในแต่ละลำ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วที่เหล่าผู้กล้าและอินเนียแต่ละท่าน จะรวบรวมความสามารถทักษะประสบการณ์ ความชำนาญในแต่ละพื้นที่ต้องนำออกมาใช้ เราและเหล่าบรรดาสาวก เอฟ ซี แฟนคลับเรือโยงเรือลากจูงทุกทุกท่านจะคอยติดตามเฝ้าดูและให้กำลังใจไม่ทิ้งให้ท่านต้องเดียวดายกับภารกิจ ที่สุดแสนจะท้าทายความสามารถของเหล่าบรรดาผู้กล้าและกัปตันทั้งหลาย ณ บัดนี้ขอให้อานัตสัญญาณลั่นกองได้เวลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฤดูน้ำหลากฤดูที่ท้าทายความสามารถของกัปตันและอินเนียเหล่าผู้กล้า รวมถึงจักรกลรหัสแคมมิ่งและสแกนเนียหลอมรวมเป็นหนึ่งเข้ากับเรือทุกลำจิตวิญญาณของกัปตันและอินเนียในแต่ละท่านความกล้าหาญจะต้องนำเอาออกมาใช้ในปีนี้เราและเหล่าสาวก เอฟ ซี จะคอยยืนดูเคียงข้างและเป็นกำลังใจในทุกภารกิจที่ท่านต้องฟันฝ่าเราจะร่วมสร้างตำนานไปด้วยกันในฤดูน้ำหลากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนี่คืออีกหนึ่งบทที่มันท้าทายและนี่คือหนึ่งบทที่ต้องใช้ทักษะทั้งหมดที่มีของกัปตันและอินเนียและก็เรือของแต่ละลำ เราจะพบกันในปีนี้ เริ่มฤดูน้ำหลากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Powerful Boat เร็วแรงฝ่าวังน้ำวน ให้เสียงภาษาไทยโดยปูพระเครื่อง